เปิบข้าวทุกคราวกำจงสู่จำเป็นอาจิน เพื่อกูที่สู่กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวดีนะมีรส ให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสีทุกคนแต่คงคืนจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเหยียดยาวจากรวงเป็นเม็ดราวทวนทุกจากลำบากเข็ญ เหงื่อหยด สักกี่หยาดทุกหยดหยาดล้วนยากเย็น ปูดโปนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นกิน น้ำเหงื่อที่เรือแดงและน้ำแรงอันหลังริน สายเลือดผู้ทั้งสิ้นที่สู้สด กำสาบฟัน
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภกิจสุภยศอมรสตางค์ครับ
โอ้ย เกือบไม่ทันน่ะสวัสดีครับ
มาแล้วเหรอ
ผมเด็กชายวิรุณนันดานีเจอรี่ครับ แม้ระยะเวลาจะผ่านไปนานกว่า 40 ปีแล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ว่าบางเสี้ยวบางตอนของบทกวีที่ชื่อว่าวิญญาณหนังสือพิมพ์ ตอนยานีลำนำ ซึ่งผู้ประพันธ์ใช้นามปากกาว่ากวีสินสยาม หรือว่าจิตรภูมิศักดิ์นักคิด นักเขียน นักต่อสู้เพื่อประชาชน ซึ่งวงดนตรีวงหนึ่งได้นำบทกวีดังกล่าวมาใส่ทำนองจนกลายเป็นบทเพลงอมตะกินใจที่เราคุ้นเคยกันว่าเปิบข้าวครับ
จนถึงทุกวันนี้ต้องบอกและยอมรับครับว่ายังทันสมัยและร่วมสมัยอยู่ ซึ่งเนื้อเพลงบ่งบอกให้เห็นถึงทุกข์และการต่อสู้ของชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติที่ต่อสู้กับธรรมชาติ และการขูดรีดของพ่อค้าคนกลางเพื่อให้ได้เม็ดข้าวสีขาวให้เรากินกันครับ และยังสะกิดเตือนให้เราทุกคนรู้ว่าข้าวทุกเม็ดที่เข้าปากล้วนแล้วแต่เกิดจากหยาดเหงื่อและสายเลือดของชาวนาทั้งสิ้นครับ
และวันนี้ครับในการผสานชีวิตของนักเรียนชั้นม.3 มาสเตอร์บอกว่าจะพาเราไปย้อนรอยวิถีข้าวตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง ที่มูลนิธิชาวดอย ร่วมรู้รักสามัคคีเพื่อชีวิตอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งอยู่ไกลนู่นเลยแหละ ผมว่าคงมันแน่ๆเลยครับ
ได้ความรู้ด้วยซิลี่
ครับ ได้ความรู้ด้วย ได้ลงนาปลูกข้าวด้วย รับรองเลอะแน่ๆ
แต่เดี๋ยวลี่ต้องไปฟังมาสเตอร์ปฐมนิเทศกันก่อน
ปะ
ฟังมาสเตอร์ครับ วันนี้เราจะได้ทำอะไรบ้าง ไปกันครับ มูลนิธิชาวดอยร่วมรู้รักสามัคคีเพื่อชีวิต ใช้เวลาเดินทางประมาณร่วมชั่วโมงครับ
กิจกรรมผสานชีวิตย้อนรอยวิถีข้าวตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นการให้พวกเราได้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น สังคม ชุมชน การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน รวมทั้งการดำรงชีวิตตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีความสุข และพวกเรายังจะได้เรียนรู้การทำนาจากการปฏิบัติจริงด้วยครับ
ช่วงเวลา แสนหนาว ต้องปวดร้าว
มาถึงแล้วครับ อากาศดีนะครับที่นี่ หวังว่าฟ้าฝนคงเป็นใจให้พวกเราได้ทำกิจกรรมกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมและเพื่อนๆ เราจะใช้ทุ่งนาไปห้องเรียนครับ
ตังมาฟังมาสเตอร์กับพี่สตาฟแนะนำสถานที่กันเร็ว ข้าวเป็นธัญพืชอาหารหลักที่สำคัญของคนไทยครับ และข้าวยังเป็นธัญพืชที่บ่อเกิดแห่งชีวิต คติความเชื่อต่างๆ ที่พัฒนามาเป็นรากฐานของสังคมและวัฒนธรรมครับ ข้าวจึงถูกยกย่องให้เป็นพืชที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพืชที่มีชีวิต มีวิญญาณเหมือนกับมนุษย์ ตั้งแต่โบราณมาแล้วครับ เราเชื่อว่าข้าวมีแม่โพสพเป็นผู้คอยปกป้องรักษา ความเชื่อของชาวนาจึงต้องทำพิธีบวงสรวง เพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงบุญคุณของข้าวครับ คนไทยเราเรียนรู้ว่าข้าวเป็นของมีคุณ เป็นพืชที่เลี้ยงหลากหลายชีวิต ให้สืบเชื้อสายมาจนทุกวันนี้ เมื่อใดที่ข้าวเหลือเกลืออิ่ม ประชาชนก็จะมีความสุข แต่เมื่อใดที่เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ประชาชนก็มีความทุกข์ครับ สวัสดีครับพี่เดียว วันนี้นะครับพี่เดียวจะมาแนะนำเราเกี่ยวกับการปลูกต้นกระเจี๊ยบครับ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับการปลูกกระเจี๊ยบนะครับ การปลูกกระเจี๊ยบนะครับ ตอนแรกต้องขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมแล้ว เอาถอนต้นกล้าออกจากถาดหลุมนะครับ แล้วก็เอาหย่อนลงในหลุมแล้วก็ถม ส่วนประโยชน์ของกระเจี๊ยบนะครับ มีแคลเซียม สูงแล้วก็มีวิตามินซี นะครับ
อันนี้ก็คือ สิ่งที่เรียกว่าต้นกล้าของกระเจี๊ยบนะครับ และเราจะเอาไปปลูกกัน
ไม่ยากครับ อย่างนี้ชิวๆปลูกทั้งแปลงยังได้เลยครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว เราต้องเปลี่ยนกางเกงก่อนลงนา เดี๋ยวจะได้เรียนรู้ว่าชาวนาทำนากันยังไง
หลังจากเปลี่ยนกางเกงแล้วอ่ะก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ แต่ก็ระวังด้วย มันจะมีเศษไม้เศษหญ้าตามขาเขาให้ ถ้าตำให้อ่ะยุ่งเลยนะทีเนี้ย เพื่อนๆระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการปั้นคันนา สวัสดีครับพี่ชัย วันนี้นะครับพี่ชัยจะมาสอนเราปั้นคันนากันครับ
ครับวิธีการปั้นคันนาก็คือ 1วัตถุประสงค์ของการปั้นคันนาแค่ง่ายๆครับ ก่อนที่ชาวนาเขาจะดานานะครับเขาต้องปั้นคันนาก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่าคือเราต้องเก็บน้ำให้น้ำมาอยู่ครับ เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้น้องๆดูให้น้องๆทุกคนดูกันนะครับ
คันนาเนี่ยมีไว้สำหรับกักเก็บน้ำหรือปล่อยน้ำทิ้งจากแปลงนา การทำคันนานะครับ ถ้าจะให้ดีต้องมีคันนาที่ใหญ่ เพราะสามารถเก็บน้ำได้ดี ฝนตกทีไรก็ได้ทั้งน้ำทั้งปลาครับ
สวัสดีครับพี่เด่น
ครับ
ครับตอนวันนี้นะครับพี่เด่นจะมาสอนเราเกี่ยวกับการไถนากันครับ โดยใช้เจ้านี่ครับ รถไถนาครับ
รถนี่เขาเรียกคูโบต้านะครับมันเป็นรถไถนานะครับที่ใช้สำหรับไถนาก็ได้ครับ ใช้ขนอะไรก็ได้ครับ ขนข้าวโพดอะไรพวกนี้ครับ นี่คือสตาร์ทการสตาร์ทนะครับ
การไถนะครับมีทั้งการไถดะไถแปรและไถคราดครับแต่วันนี้เราจะมาไถคราดกันนะครับคือการเอาพวกเศษหญ้าต่างๆออกจากนาและปรับพื้นที่นาให้เสมอกันนะครับเพื่อเตรียมพื้นที่ให้พร้อมก่อนที่ลงมือปลูกข้าวครับเอาละครับหลังจากที่พี่เด่นได้สอนไปแล้วนะครับทีนี้เราจะมองเห็นเพื่อนๆของเรานะครับไถกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว ทีนี้นะครับมาดูมาสเตอร์ลองโชว์ฝีมือกันนะครับ แหลมไปเลยครับ เอาละครับตาผมบ้างล่ะ โอ้ ลองครับ ผมรู้สึกเหมือนหนักมาก โอเคลุยอย่างนี้ต้องให้สตางค์ลองดูแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยตังค์ไม่ใช่อย่างนั้น
มาฐานดำนากันครับ สวัสดีครับพี่เอก วิธีการดำนาต้องทำยังไงบ้างครับ
วิธีการปลูกข้าวนะครับ จับประมาณ2 หรือ 3 ต้นนะครับ เอา2 ต้นดีกว่าครับ แล้วก็จับประมาณนี้ครับให้มันหัวโป่งเลยรากมาหน่อยนะครับรากมาหน่อยก็กะไว้ประมาณเอาสายตาเรากะนะครับให้มันห่างกัน25 เซนนะครับ ทิ่มลงไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยเอาคนละ2 แถวนะครับ
ผมลืมบอกไปครับ ข้าวที่จะปลูกเป็นข้าวพันธุ์กข5ครับ
สำหรับพื้นที่นาที่ใช้ปลูกนะครับควรมีน้ำขังอยู่ประมาณ 5-10 เซนติเมตรครับการปักดำจะให้ผลผลิตสูงและต้องปักให้เป็นแนวเดียวกันด้วยนะครับมีระยะห่างระหว่างกอประมาณ 25 เซนครับการปลูกนะครับทำอย่างนี้ หยิบต้นกล้าออกมานะครับสัก2ต้นเนาะแล้วก็จับแถวโคนหรือว่ารากนะครับใช้นิ้วหัวแม่มือนะครับดำลงไปในดินเลย นี่อย่างนี้นะครับ เย้ปลูกข้าวไปแล้ว
ฐานสุดท้ายแล้วครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราทุกคนก็ได้มารวมตัวกันที่ลำธารครับเพื่อล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดแถมได้เล่นน้ำกันด้วยครับเสร็จจากนี้แล้วนะครับเราจะไปทานข้าวกันครับ
หิวแล้วลี่
หิวเหมือนกันนั่นแหละปะ นี่เหนื่อยหรือเปล่าวันเนี้ย ไม่เหนื่อย สนุกดีด้วย ตังว่าไหมเราได้มาเรียนรู้ที่เนี่ย เป็นแค่เศษเสี้ยวของชาวนาเลยล่ะ ซึ้งแล้วล่ะว่าข้าวแต่ละเม็ดอะมันมีค่าเข้ามาจากหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้าของชาวนา เดินอยู่กลางทุ่งนา เดินก็ลำบาก ร้อนก็ร้อน
อ้าวในเมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็ดีแล้ว ความจริงของชีวิตชาวนา มีวิถีข้าวอีกมากมายเลย ที่พวกเราได้เรียนรู้อีกนะ เดี๋ยวเราไป reflection กับเพื่อนๆดู จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ที่เราได้ทำในวันนี้ว่ามีอะไรบ้างโอเคไหมครับ
ครับ
ก็ในวันนี้ก็เห็นพวกเรามีความสุขกันนะครับ คิดว่าคงได้เรียนรู้ นะทักษะชีวิต นะใหม่ๆก็ว่าได้ เพราะว่าหลายคนคงไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ นะครับ ได้กินข้าวแต่ไม่รู้จักวิธีการปลูกวิธีการทำนาเลย นะวันนี้คิดว่าได้รับประสบการณ์แล้วนะครับ มาสเตอร์เองก็สัมผัสได้ว่าพวกเรามีความสุขนะครับ หรือบางคนมีความทุกข์ก็ไม่รู้นะ แต่ภาพรวมๆได้เห็นและมีความสุขแน่นอน นะครับ ก็ อยากจะถามพวกเราเล็กน้อยว่า กิจกรรมสำหรับวันนี้ ได้ข้อค้นพบได้เรียนรู้อะไรมีประสบการณ์ชีวิตยังไงบ้าง และเอาไปใช้ยังไงนะครับ เจ๊จะลองถามสักคนหนึ่งนะครับ นะขอตัวแทนกลุ่ม เดี๋ยวพวกเราตั้งใจฟังกันดีนะว่ากลุ่ม3เขาได้ค้นพบอะไรบ้างนะครับ ว่า ที่มากิจกรรมผสานชีวิตเนี่ยประทับใจและรู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้ครับรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้มาไถนาปลูกข้าว แล้วก็ปลูกต้นกระเจี๊ยบมาทำคันนาครับ เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากเลยครับ รู้จักหน้าตาและรอยยิ้มนี่ความประทับใจนี่สูงครับผม แล้วก็ การจะได้เม็ดข้าวแต่ละเม็ดนะครับ มันลำบากมากเลยครับ ต้องใช้ วิถีพิถันครับ แล้วก็ ต้องมีความชำนาญในการทำครับผม ความประทับใจนะครับ รู้สึกดีมากเลยครับ
กิจกรรมผสานชีวิตนี้ได้เรียนรู้และค้นพบอะไรบ้างครับ
ก็การเรียนผสานชีวิตในครั้งนี้ก็ได้รู้ว่ากว่าจะได้เม็ดข้าวมาแต่ละเม็ดนั้นต้องลำบากมาก การเรียนในครั้งนี้ได้รู้ถึงการทำปลูกข้าวตั้งแต่ขั้นตอนเริ่มแรก ดังนั้น การที่เราจะกินข้าวนั้นควรกินอย่างไม่กินทิ้งกินขว้างครับ
กิจกรรมผสานชีวิตนี้ ได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ได้เรียนรู้วิธีการทำคันนาด้วยมือครับรู้จักวิธีการไถนา การปลูกข้าวครับ การปลูกต้นกระเจี๊ยบครับ รู้ถึงความเหนื่อยยากของชาวนาครับ
มันลำบากไหมฮะ
ลำบากโคตรนะ
ลำบากโคตรๆเลยลำบากมากๆเลยนะครับ
ลำบากมากโคตรครับ
ต่อไปนี้ก็รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงใช่ไหม
ครับ ไม่กินข้าวทิ้งขว้างครับ
ไม่กินข้าวทิ้งขว้างแล้ว โอเคขอบคุณมากครับชัดเจนดี นะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำนานะครับนักเรียนสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
ก็การทำงานการทำนานี้นะครับ สามารถนำไปเป็นการออกกำลังกายได้ครับ ช่วยทำให้แขนและขาแข็งแรงสมบูรณ์ครับ
แล้วประโยชน์ด้านอื่นมีไหมฮะ
ก็ สามารถบอกให้กับคนรุ่นหลังได้ต่อๆกันไปอะครับ
ครับว่าการทำงานนั้นไม่ใช่
เรื่องยากๆเลยครับ
ง่ายๆยากมาก
ครับ
ลำบากนะ
ครับ
ครับครั้งหนึ่งในชีวิตเคยทำไหม
ครั้งแรกเลยครับครั้งเนี้ยครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับแล้วประทับใจไหมฮะ
ครับ สุดๆครับ
ให้ทำได้ไหมทำไหวไหม
น่าจะพอไหวครับ
น่าจะพอไหวโอเค ดีมากครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ
มีใบงานบูรณาการการผสานชีวิตในครั้งนี้นะครับร่วมกับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยกันมาสเตอร์บอกว่าเป็นการต่อยอดการเรียนรู้ครับมีใบงานทั้งหมด2ใบให้ดูนี่เลย
ในวันนี้ พวกเราได้เปิดห้องเรียนสู่โลกกว้าง ให้สิ่งแวดล้อมเป็นครู โรงเรียนมงฟอร์ตได้หวั่นฝันปลูกเมล็ดพันธุ์สำนึกแห่งคุณค่าข้าว ลงในหัวใจของลูกๆมงฟอร์ตทุกคนที่มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมผสานชีวิตในครั้งนี้นะครับ เพื่อเสริมสร้างให้ลูกมงฟอร์ตได้มีเมล็ดพันธุ์แห่งความดี เติมเต็มในหัวใจให้เขาเติบโตเป็นคนดีเห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่นและมีคุณภาพของสังคมต่อไปนะครับ
ทิ้งขว้าง เป็นของมีค่าชาวนาเหนื่อยยากลำบากนักหนา สงสารบรรดาคนยากคนจน
เราขอขอบคุณชาวนาทุกคนที่ปลูกข้าวให้เรากินครับ
เราจะกินให้หมดไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียวครับและพวกเราขอขอบคุณงานอภิบาลและศาสนกิจที่ทำให้เราได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาย้อนรอยวิถีข้าวตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้ครับ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend.
การมาผสานชีวิตย้อนรอยวิถีข้าวตามแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่ใช้ทุ่งนาเป็นห้องเรียนในวันนี้ ทางโรงเรียนต้องการให้พวกเรารู้และเข้าใจเห็นคุณค่าของตนเองผู้อื่นสิ่งแวดล้อม เคารพศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ รู้จักแบ่งปันผู้อื่นด้วยความรักตามจิตตารมณ์ของท่านนักบุญมงฟอร์ต เพื่อให้พวกเราค้นพบจุดเด่นและแก้ไขจุดด้อยของตัวเราเอง นำสิ่งที่เราได้ค้นพบในการผสานชีวิตครั้งนี้มาพัฒนาให้ครบ5มิติ คืออิ่มเอิบ อบอุ่น อารี มีคุณธรรม คุณภาพสากล และยังฝึกประสบการณ์การทำงานร่วมกันตามกระบวนการกลุ่ม ท้ายสุดก็เพื่อให้พวกเราเกิดทักษะชีวิต เรียนรู้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข บนพื้นฐานของศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรม
จิตตารมณ์ของข้าวได้สละชีวิตของตนเองถึง3ครั้ง เพื่อให้คนมีชีวิตอยู่ ครั้งที่1เมื่อหว่านเมล็ดข้าวจะเน่าเปื่อยแล้วงอกออกมาใหม่ ครั้งที่2เมื่อเก็บเกี่ยวต้นข้าวจะตายแล้วนำเมล็ดข้าวมากิน ครั้งที่3เพื่อตำแล้วนำไปหุง เมล็ดข้าวจะตาย ไม่สามารถนำไปปลูกใหม่ได้ แต่ได้ให้ชีวิตกับมนุษย์ การยอมตายของข้าวทั้ง3ครั้งนี้ เพื่อสอนให้คน สัตว์ รู้จักตายเพื่อให้ชีวิตคนอื่นครับ
นายนาทีอารยวุฒิกุล และนายวรวัฒน์วัฒกิจ นักเรียนถ่ายภาพงานประชาสัมพันธ์ เด็กชายวิรุณนันดานี และเด็กชายสุภกิจสุภยศอมร นักเรียนเสียงตามสายงานประชาสัมพันธ์รายงานครับ
Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Pick me up, pick me up, pick me up, pick me up, wake me up, wake me up, wake me up when you come back. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. Pick me up, pick me up, pick me up when you come back. Until then, I will save this song for you. Now come back, now come back, now come back, I'll take it back. I'll be here, I'll be here, I'll be waiting here for you.